อันนี้รถที่เราขนสัมภาระครับจะนำหน้าไปก่อนนะครับ
เทคต่อไปเป็นเทคของเราครับ
โอเคครับฝากสัมภาระด้วยนะ
ครับผม
จะดูว่าถ้ารถเปล่าขึ้นไหวไหม นั่งมาเยอะแล้วลองเดินบ้างครับ ไหวไหมไหวไหม แค่สัมภาระเฉยๆนะ โอ้โห โอ้โหติดครับติดนะครับ เห็นไหมครับติดนะครับไม่ได้ไปง่ายนะครับ ได้ยินกำลังเครื่องไหมครับ กำลังสู้กับทางเลนอยู่นะครับ
โหดจริงโหดจริงสงสารรถเลยอะ นั่นน่ะดิ
ไปได้อยู่ครับไปได้อยู่กำลังเครื่อง น่าจะได้อยู่ครับ
ได้อยู่อะ
ครับไปได้แล้วครับ
เดินไปดีกว่าเขาบอกว่าวิวสวย ม่อนทะเลหมอก
อ่ะ นั่งมาเยอะแล้วเดินดีกว่า
เขาบอกทางนี้วิวสวย
เดี๋ยวมันจะติดรองเท้าหนัก สงสารรถเลยนะ
มีดอกสวยๆให้ดูระหว่างทางด้วยครับ โหต้นไรสูงมากเลยครับเนี่ย
ต้นสักครับต้นสัก ไม่ออกดอกแล้วด้วย
ดอกมันสวยเนาะดอกสักอะเนาะ
ดูวิว
นู่นถ่ายคนข้ามน้ำหน่อย ข้ามน้ำข้ามทะเล
โคน
บรรยากาศ ดอยมะม่วง30,000มาแล้วครับ
แบบนี้เลยใช่ไหมลุยๆเละๆอย่างเงี้ย
ดึงแทบไม่ขึ้นเลย เอารองเท้าเบาๆมา
โอ้จะลื่นไหมนอ ต้องเขมวด้วยเหรอ
เขมว
เขาแมวเข้า
นี่ศัพท์เทคนิคนะครับอันนี้ผมคงตามไม่ทันนะครับเขาบอกให้เดินแบบเขมว
พ่อแมวก็ย่องแล้วอย่างเงี้ยเป็นย่องเป็นย่องเบา
เขาแมวเข้าเขาแมวเข้า
เขมวเข่าครับเขมวเข่า ศัพท์เทคนิคนะครับ
เทคนิคนะคะต้องแมวเข่า
โอ้แดดดีแดดดี
ม่านหมอกเลยนะบ้านเรา ไปอีกเขาบอกไปอีกแล้วก็ไม่
แดดมาแล้วครับแดดดีมากเลย
ดีเกินไป แดดดีเกินไปค่ะ
ถึงแล้วห้วยกุ๊บกั๊บ ฮู้
น่าจะเป็นบ้านหลังนี้
ใช่ป่ะมันหมอกอะไรอ่ะ
บ้านหมอก
มันหมอกโฮมสเตย์อะไรอ่ะ
อ๋อ
มีหลายโฮมสเตย์นะครับ ม่อนฮะเวโฮมสเตย์
เออม่อนทะเลหมอก
ตรงนู้นนะคะ
นะ จะไปทางนี้หรือว่าขึ้นทางนี้
เนี่ยค่ะหลังนี้ค่ะหลังที่เห็นนะคะเจ้าของ
โอ้ดูวิวหลักล้านนะครับ ห้วยกุ๊บกั๊บ
โอ้ยเห็นหลังคาต้นไม้เขาแน่นดีมาก
เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปที่พักก่อนนะครับ ที่พักเราอยู่เชิงดอยเขาบอกวิว360
นี่ค่ะปีนแล้วค่ะ <laughs> ปีนแล้วค่ะ
โบกมือหน่อยโบกมือหน่อยวู้ฮู้ เดี๋ยวเราจะตามไปนะครับเดี๋ยวเราจะตามไป โอเคนะครับสวัสดีครับ